สวัสดีค่ะ พี่พลอยค่ะ Auto Master วันนี้แนะนำรถสองรุ่นคันนี้เลยสองรุ่นคันนี้นะ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ เริ่มต้นด้วยปี สองพันยี่สิบ ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล มีแต่งแม็กให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าคันนี้ แต่งให้สวยงามแล้ว พร้อมขับ พร้อมใช้งานแล้ว อ่ะ ลูกค้าดูภายในกัน นี่ แบบเดิมๆจากโรงงานทุกอย่างนะคะ ยังไม่มีเปลี่ยนยังไม่มีอะไรเลย จัดให้เต็ม แล้วราคาไม่แรงอย่างที่คิด ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์ให้ข้างหลังให้นะคะ มีข้อคู่ อ่า เปิดให้ดูนิดนึง นี่ เบาะข้างหลัง ที่วางของก็วางได้เยอะค่ะ เบาะข้างหลังกว้างด้วย นี่ ใครชอบรถรุ่นนี้ สไตล์นี้ สไตล์แฮชแบ็กลูกค้า มาได้เลยที่นี่ Auto Master เท่านั้น ราคาผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ราคาก็ไม่แรงอย่างที่คิดนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้ามาได้เลยที่นี่ที่เดียวนะ คันนี้เป็นตัว Max Edition นะคะ คืออะไร คือชุดแต่งทั้งหมดเลยค่ะ ชุดแต่งทั้งหมดตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โฉมหน้าไฟก็สวย ทุกอย่างยังใหม่หมดเลยลูกค้า อันนี้คือชุดแต่งของรถคันนี้นะคะ เบาะหนังภายในภายในเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้มีหน้าจอ แอล อี ดี แอล ซี ดี เนาะให้ด้วย อ่าดู ตกแต่งให้สวยงามคันนี้รถปีใหม่ไม่น้อยๆ ปีใหม่ไม่น้อยๆ อ่ามาดูข้างหลังกัน ตัวนี้เป็นระบบข้อคู่เหมือนกัน ข้างละสองข้างละสองค่ะ อันนี้เป็นสี่สี่อะไรนะสี่ตัวนะคันนี้มาได้เลยมาดูได้เลย ผ่อนพอๆกันเลยค่ะ กับคันปียี่สิบคันนี้เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ห้าพันกว่าบาทเหมือนกันลูกค้า ใครสนใจทักไลน์ทักแชทมาได้นะคะเรามีฝ่ายขายยินดีต้อนรับลูกค้าให้คำตอบทุกคันทุกเคสนะ ใครสนใจมาได้เลยค่ะที่นี่ Auto Master Bangna ค่ะ สวัสดีค่ะ